นี่คือต้นทุเรียนที่ป่วยนะครับ นี่นะฮะ เกิดจากไฟทอปธอร่าและเน่าคอดินนะครับนี่นะฮะ นี่เราก็ได้ทำการฝังเข็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โดนเกือบรอบต้นอย่างนี้เลยนะครับนี่ สภาพใบก็ จะเหลืองๆแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ ปีนี้ฝนชุกนะครับความชื้นเยอะนะฮะ นี่นะครับ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับเราก็รักษาเต็มที่แล้วนะฮะ ทำยากครับปีนี้ครับ นี่นะฮะ ฝนตกเยอะนะครับ ร้อน ตกเสร็จแล้วก็แดดแรงนะครับแล้วก็ตกต่อนะครับนี่นะฮะทำให้ท็อปนั้นตีขึ้นต้นนะครับแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าจะรอดหรือจะตายนะฮะ โดนหลายต้นนะครับของต่อต้นโดนประมาณสี่ต้นห้าต้นได้นะครับ ไม่ต้องพูดถึงทุเรียนใหญ่นะครับต้นเล็กยังโดนนะครับ นี่ฮะ กินโคนแบบนี้เลยนะครับนี่อาการเริ่มออกแล้วนะครับเริ่มเหลืองแล้ว นี่คือสาเหตุจากไฟทอปธอร่าหน้าฝนนะครับนี่